ใส่หัวคนที่เดินผ่านไปมานี้จึงเป็นเหตุผลที่มีการคิดค้นหมวกปีกกว้างขึ้นมา ท่าทางอย่างเป็นทางการอารยธรรมยุโรปเริ่มต้นขึ้นจากจักรวรรดิโรมัน ชาวโรมันสร้างห้องน้ำสาธารณะโรงอาบน้ำสาธารณะและเทอร์มาโรงอาบน้ำร้อน ชาวโรมันสร้างถนนสะพานและเขื่อน แต่หลังจากนั้นไม่รู้เพราะเหตุใดยุโรปกลับจมดิ่งสู่ความมืดมนของยุคกลาง ข้อมูลเล็กน้อย ในยุคกลางของยุโรปเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนในยุคนั้นเทกระโถนทิ้งออกทางหน้าต่างและบ่อยครั้งก็ระใส่หัวคนที่เดินผ่านไปมานี้จึงเป็นเหตุผลที่มีการคิดค้นหมวกปีกกว้างขึ้นมา ท่าทางที่ผู้ชายถอดหมวกให้ผู้หญิงที่เรารู้จักกันดีนั้นเดิมที่มีความหมายว่าให้ปัดขี้ออกจากหมวก ของเสียไหลนองไปตามถนนนี้จึงเป็นที่มาของรองเท้าส้นสูงและรองเท้าพื้นหนาสูง ถึงขนาดมีการคิดค้นไม้ค้ำขาเล็กๆสำหรับเดินบนถนนด้วยซ้ำสัตว์เลี้ยงอย่างม้าวัวและหมูอาศัยอยู่ในเมืองและยิ่งเพิ่มมูลสัตว์ให้กับมือที่สกปรกอยู่แล้ว นักเดินทางในยุคกลางที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับปารีสมะจะพูดถึงกลิ่นเหม็นของเมืองนี้ที่ลอยไปไกลได้หลายกิโลเมตร ไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นที่เสื่อมโทรมแม้แต่ชนชั้นสูงที่เรียกตัวเองว่าสุภาพชนก็เช่นกันในปราสาทพวกเขาจัดงานเต้นรำและงานเลี้ยงอย่างไม่รู้จบ ความบันเทิงทั่วไปของชนชั้นสูงคือการจับหมัดบนตัวเองและบนเพื่อนร่วมโต๊ะ คนรักกันจะมีเครื่องรางพิเศษคล้องคอไว้เพื่อจะได้พาหมัดของคนรักมาไว้ที่อกของตัวเอง สุภาพสตรีจะพาสุนัขตัวเล็กติดตัวไปด้วยเพื่อให้หมัดกระโดดไปอยู่กับสุนัขแทน เพราะอุณหภูมิร่างกายของสุนัขสูงกว่า หอดและซิฟิลิสซึ่งแทบทุกคนในยุคนั้นล้วนเป็นกันทั้งนั้นทำให้เกิดอาการผมร่วง และเพื่อปกปิดการไม่มีผมจึงมีการคิดค้นวิกผมขึ้นมา ชนชั้นสูงจะอาบน้ำแค่หนึ่งหรือสองครั้งในชีวิตคือช่วงรับศีลล้างบาปและในวันแต่งงาน ผู้คนในยุคนั้นมีกลิ่นตัวแรงมาก และเพื่อกลบเก